ไอติมมาแล้วเรียบร้อย
นี่พาหนูไปกินไอติมอีกรอบหนึ่ง
ฮะ ไปนั่งกินไอติมอีกแล้วยังบอกกลับป่ะนี้ ซื้อออกมาแล้วไปนั่งกินไอติมก่อนนี่มานั่งกินนี่แล้ว นี่นี่ มานั่งกินนี่ลูก อันนี้อันนี้ของแม่นะเย็นๆเนี่ย นี่น้องของชาวเรือน น่านั่งกินนี่ดิ
ลูกพาไปหาเพื่อนอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่เอา
ได้ไหม
ไม่ไปหรอกลูกนั่งนี่แหละ
เราจะไปเล่นกับเพื่อน
นี่ไปเล่นอย่าง
เล่นห้านาที
สิกลับเลยบ่ ฉีกอันขนมกินก่อนพี่น้อง
มาหนูไปแล้ว
นานอย่าไปอย่าไปมานั่งเล่นนี่จะกลับแล้วกินนี่แหละ
อร่อยไหม
อ่า อ่ะ ยิบถุง
อุ้ยโอริโอใหญ่มาก
ใช่ ทุกคนโอริโอใหญ่มาก อืมอืม
กินด้วยหนูขอชิมด้วย
อืม เป็นคล้ายๆไอศครีมนะนุ้ย คำหนึ่งมา อืมไปเอาซองอันนั้นออกมา ซองนั่นน่ะ
ไป
ซองไอศครีมน่ะปิวไปนะ ยิบเอาไปทิ้งขยะนะ เอาไปทิ้งขยะ
อร่อยอ่ะ
อ่ะนี่นี่นี่ อ่ะเดินไปทิ้งขยะก่อน อืม อืม โอริโอ กินแล้วเย็นดี คล้ายๆเป็นไอศครีมนะคะ อืม อืมนุ้ย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
ฟังหนูขอหน่อย
<laughs> นุ้ยจิตใจ อืม อืม อย่าไปแม่จะกลับแล้วเนี่ย จะกลับแล้วไม่ต้องไปหรอก มากินได้ไอศครีมนะ อืม อืมนี่ก็ช็อกโกแลต
ได้สามนาทีน่ะไปหาเพื่อนอย่าลาเพื่อนครั้งสุดท้าย
อืม บายบายกันสองสามเทื่อแล้ว อยากไปหาเขาอยากไปหาเพื่อนอีกแล้วไปบายบาย บัดนี้เทื่อสุดท้ายแท้แม่สิกลับแท้ว่าซั่น อยากไปเล่นกับเพื่อนทุกคน เด็กน้อยเนาะจ้ะรุ่นเล่าคราวเดียวกัน นะคะ ว่ามื้อนี้แดดแฮงอีหลีแดดคักพี่น้องเอ้ย อืม ไปกลับเลยพี่น้องเฮาก็ได้ รอสาวน้อยจักหน่อยย่างไปที่รถก่อน ย่างไปที่รถที่ลา ใช้ผ้าปิดจมูกขี้ฝุ่น ฝุ่นเวลาเราขี่มอไซค์กลับกะ ฝุ่นเด้พี่น้องสาวเดือนขึ้น ขึ้นภู ขึ้นมอขึ้นภู <laughs> มีแต่ฝุ่นมันเป็นอ่ารถใหญ่เขาเจ้าขึ้นไปก่อนมันก็ฝุ่นลงมาหาเรานะเราขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์ ขึ้นเนินเนินเนินสูงแฮงสินะพี่น้อง ฝุ่นหลายหลายเด้นำถนนหนทางก็ได้ เพราะมันเป็นภูเขา เนินสูงนะคะทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศเหมือนเดิม แดด ไปย่างไปหาสาวน้อยบัด ไปเล่นกับหมู่เพิ่น แดดแฮงแฮง จอมก่อม แดดจอมก่อมพี่น้อง แดดจอมก่อม ไปกลับแล้วแล้ว ขอเล่นอีกจักหน่อย
สามนาทีแล้ว
ฮะ ขอสามนาทีอีกแล้ว ขอสามนาที เล่นกับเพื่อนอีกแล้ว สามนาทีนะ โอเค <laughs>
โอเครู้อีกเล่นต่อ โดนประตูหนีเพราะอะไรอ่ะ รู้อ่ะโดนประตูหนีเพราะอะไร ไม่รู้ทำไมถึงหนีมาว่าปิดประตูแล้วแล้วเราตกใจแล้วก็เลย เราก็เลย
ระวังตัวเองจะลื่นนะน่ะ ไม่จับไว้น่ะ
มันมันโดน
อืม
พอเราเป็นแบบนี้
ยืนรอบัดนี้ สามนาทีเพิ่นว่าพี่น้อง สนามเด็กเล่นสีขวัญ
ต่อไปซอย
ยืนรอ กลับไปหม้องมอไซค์ก่อน หิวน้ำพี่น้อง หิวน้ำบัด โอ๊ย ต้นอันนี้มันเป็นต้นอัน ต้นดอกไม้อันนั้นตัวพี่น้อง ต้นดอกทองอุไรตัวนี้ ดอกมัน ดอกมันร่วงมันโรยเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นเกิดว่า ถ้าเกิดว่าช่วงที่ดอกมันหลายเนาะ เหลืองเต็มเลยนะทุกคนเนี่ย นะคะ ตอนนี้ก็ดอกร่วงโรยไปเบิดล่ะ ร่วงโรยไปเบิดล่ะ มายืนรอสาวน้อยจักหน่อยก่อน โอ้ ดอกไม้นี่จะเป็นสวยงาม แดง แดงแบบแดงงามอ่ะ แดงสดนะ แดงขี้นกอ่ะทุกคน แดงขี้นกอ่ะ เพิ่น เพิ่นว่าแดงขี้นกนะทุกคนแบบนี้นะ สวยอีหลีพี่น้อง จักชื่อว่าจั่งใดเนาะ อันสวนเพิ่นเอาแต่พันธุ์ไม้ดีๆมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ สวนหย่อมเพิ่นนี่นะคะ พันธุ์ไม้เป็นเนี่ยพันธุ์ไม้อย่างดีเลย มามาบัดนี้ไปละ ไปแล้วเร็วๆ
บ๊ายบาย
มาบ๊ายบายแล้วมาลูกมา
พูดบายนุ้ย
กูดบายนุ้ย
เดี๋ยวไปหาที่บ้านนะ โอเค
ไปหาที่บ้านที่ไหน บ้านเพื่อนอยู่ไหน
ซอยแสวงพัฒนาโฮมครับ
ซอยเฉวงพัฒนา
โฮมครับ
นี่ไปไม่ถูกหรอกลูก
หนูไปถูกหนูหนูบอก
ป้า รู้ได้ยังไงล่ะ
รู้เคยผ่านซอยแสวงพัฒนาโฮมมาบ่อยแล้วไง
เหรอ
ใกล้ๆโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์น่ะ
แล้วบ้านเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องจะไปเล่นกับเพื่อนยังไงอ่ะ เออ
บ้านเราบ้านใต้ อยู่อยู่ใกล้ๆแหลมหอย มันจะมีซอยเล็กๆใช่ไหม
เอ้ยเด็กน้อย
แล้วก็เข้าไปแล้วก็
มา
ก็เราบ้านบ้านหลัง
เห็นบ่ เล่นนำกันเล่นนำกันแล้วก็ขึ้นฮอดกันบ่อยากพี่น้องเบิ่งเด็กน้อยเด้อ
บ้านหลังเนี้ย
เล่นนำกัน ถามฮอดบ้านพู้นเด้ว่าบ้านเธออยู่ไส
บ้านเรา
อยู่แถวใดพี่น้องเบิ่งดู
ซอยแล้วก็
น่ะเห็นไหม บอกที่อยู่กันล่ะ คิดฮอดกัน อ่า คิดฮอดกันก็บ่อยากไป เอาวนไปอีกแหละพี่น้องค่ะ
มันจะมีซอยแบบเนี้ย
น่ะเห็นไหม
มันจะมี
บอกที่อยู่กันได้นะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เองเลี้ยวไปทางนี้นะ
และตัวเอง ถ้าเพื่อนไปแล้วตัวเองจะออกมาเล่นยังไงอ่ะ น่ะ เห็นไหม
ไม่รู้
น่ะ ไป
ไปเล่น
เออ วันใหม่ค่อยเจอกันเหมือนเดิมลูก
โอเคค่ะ
เออ ไป เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นด้วยกันนะ
โอเคค่ะ
อ่า
โอเค
<laughs> <laughs> คิดถึงเพื่อนเหรอลูก ฮะ น่ะ เห็นไหมเพื่อนเขาว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไร
คิดถึงเพื่อนทุกคน เออ คิดฮอดหมู่เนาะ น้อยๆส่ำนี้กะ เล่นด้วยกันแล้วคิดถึงกันเหรอลูก
อืม
อืม เล่นด้วยกันแล้วคิดถึงกันพี่น้องเข้าใจดีว่าซั่นน้อยๆว่า
เข้าใจดี
เพื่อนเข้าใจดี แล้วอยู่เฮือนก็บ่มีหมู่ บัดนี้ออกมามาเจอหมู่ก็อยาก เล่นนำหมู่ เพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเด้พี่น้อง
แม่หิวน้ำ
อายุรุ่นเดียวกัน แต่ว่า
แม่หนูหิวน้ำ
เพิ่นนั่นอยู่ปสามเพิ่นเข้าก่อนเกณฑ์ขึ้นไปอีกปีหนึ่งนุ้ยน้อยนี่
หนูหิวน้ำมีน้ำให้หนูกินไหม
เข้าปสามอายุแปดขวบ แต่ว่านุ้ยน้อยนี่แปดขวบเข้าปอยู่ยังอยู่ปสอง ตามเกณฑ์นะคะ อืม แต่หนุ่มน้อยนะเพิ่นอยู่ป สามอายุแปดขวบสินะ
แม่หนูหิวน้ำ
อ่า
หิว ไปแบบที่นี้
เอาน้ำแม่หลงเอาไว้ใส่
หื
ฮะ น้ำ
สนามจะเล่นหรือเปล่า
น้ำแม่หลงเอาไว้ในโรงพยาบาลลูก
ไปดูให้นะ
เอานี่นี่นี่น้ำลงเอาไว้ในโรงพยาบาลนะเอาแม่อ่าถือไว้แม่เดี๋ยวแม่เปิดให้ ลงเอาไว้ในโรงพยาบาลบ่ได้กินซ้ำน้ำมื้อเช้าแม่หลงไว้ใส่บุนี่ อืม